สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านรับชมผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านคลองห้วยยั้ง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนบ้านคลองห้วยยั้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 86 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางธีราภา เกตวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองห้วยยั้ง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านคลองห้วยยั้ง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษา มีการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างมีส่วนร่วม ให้ได้นักเรียนดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นพลเมืองไทย และพลเมืองโลก โดยมีทักษะในศตวรรษที่ 21 รักความเป็นไทย โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 1. การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้รับการป้องกันคุ้มครอง รับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง ส่งเสริมทักษะชีวิตให้นักเรียนได้รับความปลอดภัยอย่างรอบด้าน และได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการแต่งตั้งคณะทำงานตามรูปแบบการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านคลองห้วยยั้ง BKHYS IT Model หรือบ้านคลองห้วยยั้งโมเดล 2. การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้กระบวนการรูปแบบการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน BKHYS IT Model หรือบ้านคลองห้วยยั้งโมเดล ที่สามารถขับเคลื่อนนักเรียนไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การป้องกันและแก้ไขปัญหา 4. การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน 5. การส่งต่อป้องกันและแก้ไขปัญหา 3. การมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองห้วยยั้งมีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมกันเป็นภาคีเครือข่าย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมให้ข้อมูล วางแผน ส่งเสริมสนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ คุ้มครองนักเรียน และสร้างกำลังใจในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา 4. การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งต่อประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาตนเอง มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเข้ารับการอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน งานสุขภาพอนามัยนักเรียน งานความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง
5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จากผลการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านคลองห้วยยั้ง ทำให้โรงเรียนสามารถแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยงให้เป็นกลุ่มปกติ โดยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอก ผ่านหน่วยงานรัฐ สู่การช่วยเหลือนักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยงในโรงเรียน ได้บรรลุความสำเร็จและเห็นเป็นรูปธรรม ด้านอาชีพ โรงเรียนได้จัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน ได้มีอาชีพติดตัวเมื่อจบการศึกษา ผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียน เด็กหญิงประภาวรินทร์ สีทองเขียว ได้รับรางวัลผู้มีผลการสอบ MT วิชาคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็ม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กหญิงพิชยาทองเต็ม ได้รับรางวัลผู้มีผลการสอบ RT ในด้านความสามารถด้านการอ่าน 100 คะแนนเต็ม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองห้วยยั้ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม กิจกรรมการออกกำลังกายประกอบเพลง คีตะมวยไทย ทีม 10 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1
โรงเรียนบ้านคลองห้วยยั้ง ยืนยันที่จะพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนพัฒนาความสามารถด้านวิชาการ ทักษะชีวิต เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป